ฝนจะเพิ่งตก
เห็นไหมเห็นตะหลิว
คอนเสิร์ตเขาก็เล่นกันอยู่นั่นนะเนาะ
คอนเสิร์ตอยู่ตรงไหนเวทีอยู่ไหนแม่ไม่รู้เลย
แถวนู้นแหละ
ฮะ
แถวนู้นแหละ
แถวแหลมบาลีไฮเหรอใช่เปล่า
น่าจะไปตรงนู้นอีก
นี่จอยจอยนี่เนาะ มองไม่เห็นหน้าแม่งเลย
ไม่เห็นแล้วแม่มืดเกิน
เออมืดอ่ะ
เห็นแต่มือมันอะ แต่ว่าเราตีนสัมผัสทรายแล้วรู้สึกสบายใจดีเลย
ฮะ
เอาแม่ถอดรองเท้าเหรอ
เออถอดรองเท้าเท้าสัมผัสทรายแล้วสบายใจ
ไม่เพราะแม่มึงไม่ได้ใส่ไอ้นี่ไงรองเท้าผ้าใบไงตะหลิวแกใส่ผ้าใบแกอย่าคิดจะถอด
ไม่หนูถอดแล้วเนี่ย
ฮะไม่ใช่ถอดแล้วเดี๋ยวแกโดนทรายแล้วเดี๋ยวแกใส่รองเท้าไปแล้วแกจะรู้สึก
ไม่หนูใส่ถุงเท้าอยู่
อ๋อก็นั่นแหละหรือเปล่า เพราะว่าเดี๋ยวมันใส่แล้วมันจะนี่ไง
อยากจะนอนทั้งทับทรายด้วยซ้ำเนี่ย
ฮะ
อยากจะนอนบนทับทรายด้วยซ้ำ
<laughs> เดี๋ยวกลับไปแล้วจะเล่าให้ฟัง เฮ้ยแม่ลงได้นะ ของแม่ทูลงได้นะเว้ย
ของแม่ทู
ทูลงได้นะเว้ย
ขาด
หนูก็ทูไม่ใช่เหรอ
ต้นหลิวทูไงแต่ต้นหลิวแบบ โทรศัพท์ต้นหลิวมันไม่ดีไงเสี่ยวมี่อ่ะเสี่ยวมี่ไม่ดีไง อืม แต่ของจ๋าทูลงได้อยู่
ไม่อินเทอร์เน็ตกระจายไฟแม่หน่อยลูก
ของพี่เจี๊ยบของไมค์แล้วของพี่จอยของ
โอ้หนูกากแม่ มันกากเลยอะ
AIS
ร้อยดิ
คือเมื่อเช้านี่เว้ยมึงงงนะเว้ยแบบว่า
ของจอมันกระจายไฟกูได้แบบ
เขาบอกเขาเป็นศูนย์ทูอ่ะเขาโทรมา แล้วเขาก็เรียกกูมนทนีมนทนี <laughs> กูว่าเอ๊ะ ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่มนทนีมนทนี
กระจายกูมัน
คือแบบ ก็เลยถามพี่เจี๊ยบพี่เจี๊ยบ
จะ search รอบดูคู่เฉย
เออ
มันไม่อัปเดตหรอกมันไม่อัปโหลด
เออบัตรประชาชนแม่น่ะ
เดี๋ยวไปอัปโหลดต่อที่
มันเขียน U U หรือไอ้ U หรือ O อะไรเงี้ยตัว M O หรือ M U ไงพี่เจี๊ยบบอกก็ M U ไงมันธนีแต่ว่ามันเหมือนแบบใน Facebook กู M O ไงมนธนี คุณคิดไหม ถ้าเขามาจากบัตรประชาชนทำไมเขาเรียกเป็นมนธนี หรือเขาเอามาจาก Facebook เพราะ Facebook พี่เจี๊ยบบอกเป็น O ไงกูก็ว่าใน Facebook เป็น O มันไม่ใช่เป็น U นะ แต่ในบัตรประชาชนมันเป็น U ไง ก็ยังคิดว่า
รอไปก่อน
เขาบอกเขาโทรมาจากทูแต่ไม่โทรมาจากทูเขาบอก
นอนรอไปก่อนเลยพี่
คุณ มนธนีมนธนีไม่ใช่มันธนีอะไรเงี้ยกูก็งงบอกไม่ใช่กันชื่อมันธนีไม่ใช่มนธนีอะไรเงี้ย คือแบบก็มาให้เพิ่มแพ็กเกจไอ้Wi-Fi แล้วก็เลยบอกว่า มีพวกไอ้
เออที่หลัง
พวกไอทีมันเยอะไปแล้วเนาะมีทั้ง Netflix มีทั้ง
เตียงแบบเนี้ยไอ้เตียงแบบเนี้ยจำไว้เลย
เคเบิลตามสายมีทั้งอะไรเงี้ยแบบเน็ตบ้านเน็ตอะไรเงี้ย
แต่ทำไมไอ้นี่ดูได้วะ
ก็เลยบอกไม่เอาเลย แต่ก็สงสัยอยู่ทำไม เขาเรียกคุณมนธนีไม่ใช่มันธนี
เฮ้ยก่อนจะลุกก็ดูเช็คดูนะว่าอะไรหล่นในกับไอ้เก้าอี้มั่ง
ทำไม
เพราะว่าเมื่อกี้กุญแจหล่น
เหรอ
เออกุญแจรถยนต์หล่นนะ
เก็บไว้กับหนูไหมเด็กกระเป๋า
โอ้ตาย
ดีที่รู้สึกตัวก่อน
เออไม่ตายหาตายเลยด้วยเพราะว่ามันไม่รู้เรานั่งอยู่ตรงไหนด้วยพี่จอร์จ
ไม่งั้น ใช่ไง เกือบซวยแล้วเนี่ยฝาเอียงแล้ว
เกือบซวยไปล่ะ พี่จอร์จใส่ยังไงล่ะกระเป๋าอะ
อ่ะเด็ก
กระเป๋ามันเป็นอย่างนี้แล้วมันเอียง
ใส่ใส่กระเป๋าหนูปะล่ะ
อ๋อฝากแม่ไว้แล้ว
ฝาก
มันเอียงไงแม่เนี่ยมันเอียงแล้วมันลาดชันอ่ะ
เออดิ โอเค รอกี่ทุ่มแล้ววันเนี้ย เขาบอก3 ทุ่ม ข้างนอกก็เยอะข้างในก็เยอะโอเค